สิ่งหนึ่งที่ใจรอคอยและฝันจะเจอสักครั้งหนึ่ง
วางนะคะ
แม้วันผ่านฝันวันเก่าได้
เออ
คืนมา
มา นี่นะจ๊ะ
สิ่งหนึ่งที่เกิดในใจ
ไอ้ อ๋อ
นี่
อยากรู้ในวันที่หายไป
นี่อย่าดิ้นสิเดี๋ยวก็ได้ตกน้ำลงไปหรอกแล้วฉันจะเอาลูกสาวที่ไหนไปคืนนะราม
เออ ฉันไม่ตกหรอกค่ะคุณปล่อยฉันก่อนสิคะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอ่ะ
ไม่มีใครเห็นหรอกแต่นี่ยืนนิ่งๆก่อนสิ
มองหาคำ
นิ่งก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณปล่อยฉันก่อนสิคะ
มีไหมทางทางใด
นี่
ที่ใจจะ
สองวันมาเนี่ยทำไมถึงหลบหน้าฉันจัง
รับ รู้ใจ
รู้ไหมว่าฉันน้อยใจนะ
ใครว่าฉันหลบล่ะคะก็เห็นหน้ากันทั้งเช้าทั้งเย็นน่ะ
ไม่หลบหน้าหรอก แต่อยู่กับน้ารามตลอดเลย ไม่ยอมไปไหนมาไหนกับฉันเลยนะ
ไปไหนมาไหนกับคุณน่ะจะได้ถูกคนนินทาตายเลยสิคะ
อืม อีกไม่กี่วันเธอก็ไปแล้วนะ ไม่คิดถึงฉันบ้างเหรอ
ทำไมคะกลัวฉันจะหลงรักอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่กลัวหรอก
จริงเหรอ
จริงสิ เพราะฉันน่ะมั่นใจนะว่าในโลกนี้จะไม่มีผู้ชายคนไหนเหมาะสมกับเธอและก็รักเธอเท่ากับฉัน
เกลียดคนหลงตัวเองที่สุดเลย
<laughs> เกลียดจริงเหรอ
ค่ะ นี่ นี่คุณอย่ามาแกล้งฉันนะ
อย่านะตกลงไปเลยนะเนี่ย
มีไหมทางทางใด ที่ใจจะรับรู้ใจ